สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพงครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง อัปเดต เกี่ยวกับทางรถไฟสายบ้านไผ่นครพนมครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงอยู่ สถานีโพธิ์ชัยครับพี่น้อง สถานีโพธิ์ชัยสถานีรถไฟขนาดเล็ก นี่ทางเข้าไปทางโพธิ์ชัยครับโอบบ้านเชียงใหม่ครับนี่ เส้นตัดถนน ถนนอยู่ปากป่าไปหน่อยครับ พามาเบิ่งหม่องเพิ่นสร้างสถานีครับ ได้รับข้อมูลคุยกันกับเพิ่นแล้วว่าใกล้แล้วหม่องนี้ ใกล้สิเอารางรถไฟมาวางไว้แล้ว สถานีโพธิ์ชัยครับหม่องนี้ สถานีโพธิ์ชัยอำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แต่ก็อยู่ ตั้งอยู่บ้านเชียงใหม่ครับสถานีโพธิ์ชัยตรงนี้ อยู่บ้านเชียงใหม่ ขึ้นกับโพธิ์ชัยครับเอิ้นว่าสถานีโพธิ์ชัย เพิ่นกำลังเร่งมืออย่างเต็มที่แล้วครับพี่น้อง ถมดินขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดสถานีตรงนี้ โอ้ตั้งเสาสายลายแล้วพี่น้องเอ้ย สถานีโพธิ์ชัยสถานี รถไฟ ขนาดเล็กครับ สถานีโพธิ์ชัย สายบ้านไผ่นครพนมครับ ช่วงสัญญาที่หนึ่ง ตรงนี้แหละครับเพิ่นสิสร้างสถานีครับ เสาขึ้นเทอเลอร์หลายแล้วพี่น้องมอง แดดที่พี่น้อง ผมก็มองบ่เห็นหน้ากล้องบ่ปานใด สูงอยู่ครับถมขึ้นมาสูง พุ่นน่ะที่หน้าเพิ่น ใหญ่อยู่ตัวละพี่น้อง เสาเข็มเพิ่นตอกลง หลายแล้วครับ โอ้ยังอยู่นี่หม้อง ลงเสาเข็มครับพี่น้อง พูนครับ บริเวณเพิ่นสิสร้างครับ สถานีโพธิ์ชัยอำเภอ โพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สัญญาที่หนึ่งช่วง บ้านไผ่หนองพอกครับ แต่ตรงนี้เป็นอำเภอโพธิ์ชัยครับ ตัวสถานีตั้งอยู่ บ้านเชียงใหม่ครับ บ้านเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย กว้างไกลอยู่ที่พี่น้องพุ่น ทางลอดทางรถไฟก็มีครับทางผู้ไกลๆ สูงจากมองนี่สูงอยู่ต้นพี่น้องนี่ สูง คืบหน้าไปได้หลายเติบครับ เสาเข็มยังบ่ทันตอกแล้วหมดต้น ยังสิตอกโอ้ เสาใหญ่ก็มีเสาน้อยก็มี เบิ่งหม้องสิเป็นสถานีครับ สิเก็บภาพเก่าไว้อยู่ดอก ว่าจะเปรียบเทียบกับเวลาเสร็จสิ้นแล้ว สิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่ง พิกัดอยู่บ้านเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ สถานที่ก่อสร้าง เพิ่นว่าสิให้แล้วภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับพี่น้องแต่ว่าสิเป็นจั่งใดก็รอฟังรอเบิ่งไปนำกัน มันสิ บ่แล้วตามกำหนดก็เป็นได้ครับพี่น้องเพราะว่า บางทีก็ บ่ทันได้ เวียนคืนบ่ทันเสร็จเรียบร้อย ยังคาราคาซังอยู่ได้ราคาบ่ได้ราคากันก็บ่จักคือจั่งใดก็บ่จัก พี่น้อง นี่ครับ มีหมายเลขพร้อมตัวแต่ละเสาก็ได้ อู้มาย่ำแดดโพดเลย เสาอาคารบ่ สัมปปียังหรอว่าจังสิเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาแล้วจังสิรู้จักครับพี่น้อง คนงานเพิ่นพักเที่ยงบ่คือจังบ่เห็นคนมา นี่แหละครับพี่น้อง อู้รถไฟก็สิแล่นไป ทางไป อำเภอโพนทองครับสถานีต่อไปกับโพนทองนะครับทาง ทางนี้เป็นโรงเรียน โพชัยบ่ครับโอ้โรงเรียนอ่าเชียงใหม่ครับโรงเรียนบ้านเชียงใหม่ มัธยมเชียงใหม่ แม่นบ่บุผมก็ เดาซื่อๆครับ เคยมาเล่นอยู่เที่ยหนึ่งสองเที่ยอยู่สมัยมาเป็นครูอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ อัปเดตสถานการก่อสร้างสถานี โพชัยครับ สถานีโพชัย อำเภอโพชัย ตั้งอยู่บ้านเชียงใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเส้นทางต่อไปครับว่าเป็นจังไดแล้วต่อไป ขอบคุณครับที่มารับชมรับฟัง สนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสถิตฮักแพงครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ